เจอฐาน
มัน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 
ระวังนะถ้าลงไปข้างล่างอ่ะมันมี creeper
creeper ผมไม่เจอหรอกผมเจอแต่
ช่วยด้วยซอมบี้
เจอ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 ทางตันนะ เจอทางตันหรือความว่างเปล่าก็ได้ กดไปก่อน เผื่อมีอะไรเปล่า
ข้างหลัง
เพราะว่าปกติเวลาขุดแบบนี้มันจะมีอะไรแปลก
ข้างหลัง
เฮ้ยก็พอแล้วก็ล่อของมันทำไมเนี่ย ต้องล่อมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัว เดี๋ยวก็ตายหรอก
เด้งเด้งเด้งขุดข้างบน
กินข้าวแบบ โอ้ยใส่จุ๊บกันเลยจริงๆอ่ะเนี่ย
ดิงดิงดิง
ไป
ดิงดิงดิง
แล้วทางนี้คุณไม่สำรวจเนาะ
ฐานผู้ช่วยนะนี่อ้า หล่นน่ะ
คุณหล่นไปได้ไง
ขุดฐานด้วย
เฮ้ยต้องคุณต้องขุดแร่นี่ไปด้วยนะ ให้ได้ทองแดงเนี่ย
ถ้ำใหญ่มาก
เพราะว่ามันน่าทำอุปกรณ์ได้
ลงมาเลยนะ
คือตอนนี้คือแร่ต้องมีค่าหมดแล้วอะ
เหล็ก
นั่นแหละของดี คุณต้องเก็บ
อยู่บนหัวคุณอะ อยู่ข้างบนอะ แต่ปวกหล่นมาแล้วอะ อุ้ยพอซิว
เก็บไปหมดเก็บไปหมดเย้เหลือ เขาช่วยเปลี่ยนไอ้ตะไคร่ได้ไหมอะมองทีไรมันได้มันเดมอนทุกทีเลย เดี๋ยวคุณรับนะผมเดี๋ยวผมขุด
ทุเรียน ลูกนี้ดีไหมซุก
เอ้
โอ้ยรับท่านเอ้ยเอ้ยไอ้มันขีดินเอ้ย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 ได้ได้
เป็นการเล่นที่สนุกมากเลยพี่
เออหนูนะ
สนุกมากเลยหนุกจริง
ปกชอบดิ
เอาแล้ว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 เออหล่นแล้วแล้ว
ไม่เห็นได้รับเลย
เอ้ารับไม่ได้
เออรับได้ได้แต่ว่าติดนี่ทำไม
อุ้ยขุดยังไงเจอพอซิล
ได้แปดอันเลยอ่ะ
นี่ยังมียังมีอีกมีเป็นปึกเลย
ใช่ไหมตรงนั้นที่ปกเจอ ไม่หล่นแล้วอ่ะ
นี่กำลังนู่นกำลัง เนี่ยครับขุดโคตรได้ไกลเลยได้ใจผมมาเลยไม่ต้องมาทำอะไรมาก
ปิ้วปิ้วได้ประมาณ เก้าแล้ว
ผมก็ได้เยอะเหมือนกันนะ
อืมดีแหละ
อืม เกือบตาย คุณต้องขุดแร่ไอ้นี่ไปด้วยนะ
ทำไมคุณหาถ้ำปลอมแต่ปวกหาถ้ำจริง
มันเป็นการฝึกไง ฝึกไว้ก่อน จำลองจำลองไง มันใจยังร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าผมจำลอง
ไม่รู้เรื่อง
ทำไมเดี๋ยวทำไมที่ขุดเดมอนมันพังง่ายเลยหรือว่าผมใช้งานมันหนักเกินไป
ปวกไม่เคยอุ้ยเหล็กอ่ะคุณขุดอันนั้นนะเดี๋ยวคุณขุดพอซิลเดี๋ยวปวกขุดเหล็กเอง พอซิลอุ้ยไอ้ข้างในที่ถ้ำโคตร
ผมเจอยักษ์มณีอีกเลยอ่ะ
หนีหนีหนี creeper
มันคืออะไรอ่ะ
creeper creeper หนีหนี
อืม โอเคได้ละ
ทำนี้ได้อยู่ไหมเหล็กเยอะนะทำนี้
ทำไมล่ะ เหล็กก็เยอะอยู่นะผมก็เลยว่าใช้ได้เลยอะ
อุ้ยฟอสซิลปลวกผ่านมานานแล้วฟอสซิลทำไม
กูไม่สังเกตเลยไง ผมบอกมาแล้ว
ปลวกไม่ใช่สังเกตว่าปลวกยังไงถึงเจอก็ความจริงที่เกียจขุดนั่นแหละ
เอาทำไมไม่ขุดล่ะเราต้องขุดไม่ใช่เหรอ
ขุดแล้วอุ้ยตกใจเลยเฮ้ยได้แล้วไหม
นี่อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้มันเหมือนอันใหม่เลยมันเป็น
เหมือนอันใหม่เหรอ
เฮ้ย มันมีรูปด้วยเป็นรูปหน้าไดโนเสาร์อ้าปากอยู่
มันคือแร่หรือฟอสซิลกันแน่เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยมีไหมมีไหมอุ้ยถือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณมานี่
คุณหมายถึงอะไรเนี่ย มันก็ตะกูตกใจก็เวอร์เกิน อะไร
นี่ไงคุณได้อ่ะ
มีแบบเนี้ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่ เหมือน
สารและไผ่พันกันมันมีทั้งแบบนี้กับแบบนี้และก็แบบนี้และก็แบบนี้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 
มีแบบนี้ด้วย แบบนี้มีไหม
มีหลายแบบมีหลายแบบ
อืม
แบบคนมีแบบบินได้ด้วยเหรอโอ้ย ตึงมากเลย
เฮ้ยจะดีนะ ไป
ไป
ออกเดินทางหาวันพีชก่อน
วันพีซเหรอ วันพ
อุ้ยฟอสีซิลลืมเก็บ
ซ
ไม่ใช่ลืม
บนหัวคนมีด้วยไหม
อืม ทอดหมดแล้วอ่ะอุ้ยถ้ำยังมีอีกเยอะเลยถ้ำใหญ่มาก แต่ว่าเป็นทางยาวเหมือนหนอนอ่ะ
ช่วยตีหน่อยดิ เดี๋ยวพวกซอมบี้นี่มันมันมันก้างข้างขวางขวางเขาอ่ะ
ง่าย นี่นี่โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
คุณก็เอาสักขุมเกือบตายเลย อืม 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 ไปตายงั้นนี่ไปตายทำไมงั้นน่ะ
เอาตกตายอ่ะ
ไหวเร็วๆไม่ไหวหรอก ผมคงตายไม่ได้
เอ้ยใจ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 
ผม